เราก็เลื่อนคันเกียร์นะครับไปที่ เกียร์ P รถก็จะทำการปลดล็อกประตูทั้ง 4 บานเลยนะครับ ทางด้านคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหลัง นะครับ โอเค การตั้งค่าครับง่ายมากเลยนะครับการตั้งค่าง่ายมากเลย สวัสดีครับแฟนๆวัสพลครับ วันนี้นะครับเราจะพามาตั้งค่านะครับ การปลดล็อกประตูให้สัมพันธ์กับมือเปิดแล้วก็ให้สัมพันธ์กับเกียร์ P นะครับใน Corolla Cross นะครับ มันจะมี 2 วิธีนะครับ วิธีแรกนะครับเป็นการปลดล็อกให้สัมพันธ์กับมือเปิดด้านคนขับ แล้วก็วิธีที่2นะครับให้สัมพันธ์ กับเกียร์ P นะครับ เมื่อเราเข้าเกียร์ P รถก็ทำการปลดล็อก อ่ะทำยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ไป อันดับแรกนะครับ ประตูปิดสนิททุกบานนะครับ ประตูปิดสนิททุกบานนะครับ แล้วก็กดสวิตช์ on 2 ครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนคันเกียร์นะครับมาที่เกียร์ N นะครับ เลื่อนคันเกียร์มาที่เกียร์ N หลังจากนั้นนะครับมาที่ด้านข้างประตู นะครับ กดปลดล็อก 5 วินาทีนะครับ 1 2 3 4 5 ครับ รถก็จะดังกลึกๆนะครับ อันนี้คือเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูว่านะครับ การตั้งค่าสำเร็จไหมนะครับ โอเคครับหลังจากนั้นครับเราเข้าเกียร์ P นะครับ เราเข้าเกียร์ P แล้วก็ทำการ ครับดับเครื่อง ครับ แล้วก็ปลดล็อกประตู ครับ รถก็ทำการปลดล็อกประตูทั้ง 4 บาน อันนี้คือวิธีแรกครับเป็นการตั้งค่าให้สัมพันธ์กับ มือเปิดประตูด้านคนขับ เพื่อปลดล็อกประตู ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีที่2นะครับ วิธี2ก็เหมือนเดิมครับ ประตูปิดสนิททุกบานครับ แล้วก็ เกียร์ต้องอยู่ในเกียร์ P นะครับอยู่ในเกียร์ P เลยนะครับ แล้วก็กดสวิตช์ on 2 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นมาที่ครับ สวิตช์ ปลดล็อกนะครับกดค้างไว้ 5 วินาทีเหมือนเดิมครับ 1 2 3 4 5 ครับ เสียงล็อกประตูก็จะดังกึกกึกนะครับเราได้ทำการตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ ให้สัมพันธ์กับเกียร์ P เรามาดูว่านะครับ ใช้งานได้ไหมนะครับ เราขับไปปกติครับใส่เกียร์ D นะครับพอถึงที่หมายนะครับ เราก็เลื่อนคันเกียร์นะครับไปที่ เกียร์ P รถก็จะทำการปลดล็อกประตูทั้ง 4 บานเลยนะครับ ทางด้านคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหลัง นะครับ โอเค การตั้งค่าครับง่ายมากเลยนะครับการตั้งค่าง่ายมากเลย อันนี้คือวิธีการตั้งค่านะครับจะมี2วิธีนะวิธีแรก เป็นการตั้งค่าการปลดล็อกประตูครับทั้ง4บานให้สัมพันธ์กับมือเปิดด้านคนขับ ครับแล้วก็วิธีที่2นะครับเป็นการปลดล็อกประตู ให้สัมพันธ์กับเกียร์ P นะครับ เวลาเราเลื่อนคันเกียร์จากเกียร์ D ไปเข้าเกียร์ P ครับรถก็ทำการปลดล็อกให้เลยนะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับใช้งานได้มาก ส่วนแฟนๆวสุพลนะครับ ถ้าเกิดใครตั้งค่าไม่เป็นนะครับ เข้ามาที่โชว์รูมนะครับโตโยต้าแก่นนครสำนักงานใหญ่ครับข้างบิ๊กซีได้เลยนะครับ เข้ามาติดต่อนะครับ วสุพลนะครับ ที่โชว์รูมได้เลยนะครับ standby รอนะครับ ถ้าใครทำไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวผมทำให้นะครับ หรือนะครับถ้าใครอยากซื้อรถนะครับก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line นะครับ จะเป็นลิงก์ Line นะครับเป็น Line OA นะครับ แอดเข้ามาเลยนะครับแอดเข้ามาเลยแล้วก็เข้ามาคุยกันนะครับอยากได้รถรุ่นไหนนะครับอยากจะให้ตั้งค่าอะไรนะครับ หรืออยากให้รีวิวรถรุ่นไหนนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้ สำหรับวันนี้นะครับ เป็นคลิปง่ายๆสั้นๆนะครับเพื่อให้ แฟนๆนะครับ ได้ลองไปทำตามดูเนาะนะครับ ส่วนการตั้งค่าคืนนะครับ เหมือนเดิมครับตั้งค่าคืน ตำแหน่งเกียร์นะครับต้องอยู่ใน ตำแหน่งเกียร์ P นะครับ อยู่ในตำแหน่งเกียร์ P แล้วก็ ประตูปิดสนิททุกบานแล้วก็ กดสวิตช์ on 2 ครั้ง ครับ หลังจากนั้นมาที่ สวิตช์ปลดล็อกครับกดค้างไว้ 5 วิเหมือนเดิมครับ 1 2 3 4 5 โอเคก็จะคืนการตั้งค่า เรียบร้อยนะครับ มาดูว่า คืนหรือยังนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการดับเครื่องครับ แล้วก็ ปลดล็อกประตู ครับ อันนี้ก็ ปลดล็อก วิธีที่2นะครับ แล้วก็จะเหลือวิธีแรกนะครับที่เราตั้งค่า ทำเหมือนเดิมครับวิธีแรกครับกดสวิตช์ออนนะครับ แล้วก็เลื่อนคันเกียร์มาที่เกียร์ N นะครับหลังจากนั้นมาที่แผงสวิตช์ประตูด้านข้าง กดค้างไว้ครับ5วินาทีเหมือนเดิม 1 2 3 4 5 โอเคก็ทำการยกเลิกนะครับ รถของเราวิ่งไปก็จะล็อกอัตโนมัตินะครับ เข้าเกียร์ P เรียบร้อยนะครับ รถยังล็อกอยู่นะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็กดดับเครื่องครับเพื่อเปิดประตูลงจากรถ ก็จะคืนค่าจากโรงงานนะครับปลดล็อกเฉพาะด้านคนขับ นะครับ ฝั่งผู้โดยสารก็ยังล็อกอยู่ นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับวิธีการตั้งค่า ให้คืนค่าโรงงานเหมือนเดิม ยังไงครับก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทางช่องวัสพลของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ให้มีกำลังใจครับให้ทำคลิปให้แฟนๆได้ชมได้ดูกันนะครับเรื่อยๆเนาะ ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องวัสพลของเราด้วย สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ